กดเลย กดแล้วใช่ไหม มา น้องบัวปูเยอะมากเลยปูเยอะมากเลยเนี่ย ว้ายเปียกเลยเห็นไหม เปียกเลยรองเท้าเปียกเลย บัวนะความอะไรของเขาวะน่ะคนหรือเปล่าโน่นน่ะโน่นน่ะ
ใช่
คนใช่ไหม คนเขาใส่ดางหรือเปล่าใส่มองหรือเปล่าวะเขาดักปลาใช่ปะ
มันศูนย์ไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะ
เออเป็นนะซูนไม่ได้ แสดงว่ามันเป็นของมันนั่นแหละ
ใช่ไหม
เออใช่ อ่ะทุกคนเห็นบ่ ทุกคนเห็นไฟตัวนั้นบ่ อันนั้นคือเป็นปล่องขาวๆแล้วก็เป็นไฟน่ะ เป็นคนเด็กเขาใส่ด่างในพี่น้องเขาใส่ด่าง เขาใส่ด่าง เมื่อกี้ให้น้องบัวแล้วทายให้น้องบัวแล้วซูมมาเป็น เขาใส่ด่างน่ะเห็นไหมพี่น้อง เขาจะมีไฟอยู่หัวเขาแล้วก็จะมีป่อม มีป่อมโฟมตามตามหลังคือเขาลากเขาเขาเรียกว่าลากลากอวนหรือว่าลากหลางลากมองบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าอวนแบบว่าใส่เรือเด้ แบบเขาใส่อันเขาใส่ ขี้ขี้ยางแหมเออ ขึ้นยางแล้วก็ แล้วก็อันใส่ด่างไปแล้วก็แบบลากไปนำจั่งซี้นะแล้วจะเป็นเรือนะอันนั้นน่ะเรือหาปลาได้ทุกคนน่ะเรือเรือ มันบ่แจ้งเนาะมันเป็นยามคืนเขาจะออกหากลางกลางคืนอย่างนี้แหละ เนี่ยพวกก็ตกตกปลาหมึกตกปลาหมึกตกปลานั่นน่ะพี่น้อง น้ำใสมากน้ำใสมาก น้ำยังใสเลย อันนี้น้ำมันลง อันนี้น้ำลง ถ้าบางวันน้ำมันขึ้นเต็มอย่างนี้ก็โอ้กระทบฟังมานี่เฮานั่งจังซี่นี่ เส้นกระเซ็นใจเฮาเปียกหมดเลยเด้พี่น้อง ไปท่านี้จะเป็น อันนี้เขาเรียกเขาอะไรนะบัวที่จะไปกำมะลาน่ะเขาเรียกเขาอะไรนะ
กะเล
เขากะลิม เออเขากะลิมอ่ะทุกคนเห็นบ่ไปพูน อันที่เป็นไม้โกโดเกเน่นี่เป็นไม้เขามัด เขามัดสแลนอัน ร้านค้าพี่น้องร้านค้าริมเล่ริมหาด อ่าริมฟุตบาทนี่แหละให้คนมานั่งกินนั่งชมวิวยามมื้อแลงเราอยากกินอะไรร้านไหนถูกใจร้านไหนถูกปากอยากกินอะไรสั่งได้หาดูได้เลยนะทุกคนยาวตั้งแต่พูดจะมาสุดพุด นี่แหละคันยามมื้อแลงเขาบ่อยากเข้าร้านเขาอยากมานั่งแบบ ได้บรรยากาศ ได้บรรยากาศชิลๆแบบชิลๆแบบสบายๆเย็นลมโชย ได้ฟังคลื่นซัดฝั่งนู่นนี่นั่นเนี่ยดูเรือหาปูหาปลาอย่างเงี้ยมันก็จะโอเคเลยนะคะคุณมีหอดจิ้มจงจิ้มจิ้มมีเบิดพี่น้องอยากกินนี่ยัง สวยมาก ยายบนลงไปว่างหัน ลงไปบ้านหันพี่น้อง เขาเรียกปูอะไรนะบัวปูตัวตัวเป็นแบนอะปูแปะหรือปูอะไรวะ ปูอะไรวะที่เราเนี่ย ที่เข้าไปดองใส่ส้มตำเนี่ยเป็นปูแปะไหมอ่ะใช่ไหม ตัวมันน่ากินอยู่นะสะอาด ตัวมันไม่ใหญ่นะตัวแบนๆน่ะ ตัวสวยตัวสะอาดอยู่นะเนี่ยเต็มเลย เวลาเราจะเดินน่าอยู่บนโขดหินน่ะเต็มเลย เวลายางไปไกลมันแลนลิบมันคืออย่างเร็วเลยเด้พี่น้องอันเนี้ยไอ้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 เนี่ยที่เขาเอาเอาไก่ไป เอาไก่ไปล่อมันน่ะบัวเอาไก่ไปล่อมันแล้วมันมาแล้วมันมากินเนื้อไก่แล้วทีนี้เขาเขาก็เอายกยกเนื้อไก่ขึ้นมาแล้วเขาก็สลัดสลัดปูมันหล่นลงคู่ถังนะเออนี่แหละตัวนี้แหละปูอันนี้เลย เนี่ยปูอันนี้แหละพี่ดูในในคลิปในไอ้นั่นเขา เขาเอาเขาเอาเนื้อไก่อ่ะไปดักมันอ่ะเอาลงไปในโขดหินแล้วมันก็มากินไก่อ่ะ แล้วเขาก็ยกขึ้นมาแล้วก็มาสลัดใส่คู่ถังน่ะเอาได้เป็นทีละเป็นกระป๋องเป็นถังเลยนะ นี่แหละพี่น้องหลายหลายแห้งน่ะหลายค่ะ ตัวงามซ้ำ เนี่ยถ้าฉลาดทำเอาน่ะก็มีคนมาทำนะดึกๆเนี่ยเขาจะพวกมาหาปูหาหอยหาปูอ่ะเขาก็มาทำเอาดีทุกคน เนี่ย อันนี้มันจะเป็นโขดหินแต่ฝั่งทางนู้นมันจะเป็นหาดทรายไงถ้าเป็นแถวหาดบางลาหาดโลมาทางนู้นมันจะเป็นหาดทรายมันจะไม่เป็นมันจะมันมันจะไม่เป็นโขดหินแบบนี้พี่น้องถ้าโขดหินมันจะมีด้านนี้ไปนู่นเลยนู่นไป ขึ้นกะหลิมไปออกกำมะลาไปผล นี่แหละ สวย วิวสวยมาก อิ่มแล้ว อิ่มแล้วอาหารเราอาหารเย็นเราวันนี้น้องบัวต้องกินให้หมด <laughs> ว้ายปลาเหลือตั้งครึ่งตัวทุกคนปลาเหลือตั้งเยอะปลานิ่นตัวบักใหญ่พี่น้อง ปลานิ่นตัวบักใหญ่ปลานิ่นแล้วก็ส้มตำแล้วก็ ขนมจีนเนาะ กินกันนั่งกินริมเลได้บรรยากาศได้ ชิวๆเอาอะไรมากมายกับชีวิตทุกคนยายบลก็พยายามปล่อยวางพยายามปลงพยายามพยายามปล่อยวางพยายามทำตัวให้มันแบบว่า อ่า happy แอนตี้นะคะทุกคนไม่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 แบบว่า ก็คิดอย่างมากมายสินะคือบางคนอ่ะเขา ชีวิตเขา ลำบากกว่าเราเขามีปัญหาเยอะกว่าเราเขาพลาดหวังพลาดในชีวิตก็เยอะแยะมากมาย เราแค่นี้ถือซะว่าแบบเออมันเป็น แค่ชิวๆอ่ะเอออ่ะเนาะทุกคนแบบนั้นเลย น้ำยังไม่อาบ น้ำยังบ่อาบบ่แม่นหยังดอกมาทะเลแล้วมันเหนียว ลมทะเลขึ้นลมขึ้นทะเลน่ะมันเหนียวพี่น้องบัดนี้เขาก็เดี๋ยวเนี่ยเสื้อชุดนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ไปไหนเออนอนอยู่ในรถแอร์ทั้งคืน เออมีคนถามว่ามีคนถามว่าค่ารถน่ะมันแพงไหมค่ารถจากจากบขสโคราชมาที่ภูเก็ตอยู่ที่พันสี่ร้อยห้าสิบบาทเด้อทุกคนแล้วก็อ่าที่ยายบลมาอยู่นี่ก็อยู่กับน้องบัวนะคะเป็นเป็นตึกแถวสี่ชั้นนะคะที่น้องบัวดูแลอยู่ตึกตึกแถวก็จะเรียกว่าอะไรคอนโดก็ไม่ใช่อพาร์ตเมนต์ก็ไม่ใช่นะคะเป็นแบบเหมือนตึกแถวนั่นแหละ เนาะห้องก็จะเป็นห้องประมาณว่าห้องพัดลมห้องแอร์นะคะก็ ค่าเช่ามันก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับอ่าช่วงนะคะจะเป็นช่วง high หรือว่าช่วง low อย่างเงี้ยมันก็ถ้าเป็นช่วง low ก็จะถูกถ้าเป็นช่วง high ก็จะแพงอะไรประมาณเนี้ยทุกคนแต่ยายบลก็ อ่าได้ห้องแล้วสบายใจแล้วล่ะคือตอนแรกโทรหาน้องบัวน้องบัวบอกว่าห้องไม่ว่างเลยแต่ก็มาได้มาอยู่กับน้องบัวก่อนก็ได้อะไรประมาณเนี้ยน้องเออทีนี้ก็เลยอ่ะ เชื่อน้องบัวแหละเออก็เลยมามาแล้วก็ พอดีน้องบัวเขาก็มีเซอร์ไพรส์อะนะก็จัดห้องไว้ให้ยายบลเรียบร้อยนะคะก็อ่าเป็นห้องส่วนตัวอยู่ใครอยู่มันก็โอเคนะคะก็เดี๋ยวได้ชิวๆ เที่ยวจนกว่าจะเบื่อนั่นแหละพี่น้องเที่ยวจนกว่าจะเบื่อยายบลถึงจะกลับบ้านนะคะทุกคน เอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวจะได้พากันกลับบ้านไป หาซื้อของใช้แล้วก็เข้าบ้านพักผ่อนน้องบัวก็งานเยอะนะไม่ใช่ว่าไม่มีงานน้องบัวเขาก็มีงานเรื่อยๆอยู่ก็งานเยอะ อ่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน เขาจะเป็นวันกินเจนะน้องบัวเขาจะไม่กิน เขาเรียกอะไรมังสวิรัติ เออจะไม่กินพวก ของที่มีชีวิต ไม่กินอะไรเลย ไม่กินอะไรเลยกินน้ำได้อยู่ กินน้ำกินนมกินของกินอาหารเจฮะแบบกินอาหารเจแม่ทุกคนน้องบัวเขาจะกินเจทุก ทุกวันอังคารที่มันเป็นวันเกิดของน้องบัวเนี่ยเขาจะปฏิบัติอย่างนี้มา ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ละตั้งแต่รู้จักกับน้องบัวก็คือเขาจะเป็นอย่างนี้มาตลอด น้องบัวจะกินเจทุกวันเกิดของตัวเอง วันคล้ายวันเกิดนะ เพราะว่าเขาเกิดน้องบัวเกิดวันอังคารเขาก็จะพอถึงวันอังคารเขาก็จะกินเจนะไม่กินไม่กินพวกมังสวิรัติไม่กินเนื้อสัตว์ไม่กินสิ่งที่มีชีวิตอะไรประมาณนี้ทุกคน ฮะละอะยังสั่นละเนาะยายบนก็โอเคแล้วล่ะนะคะ ก็ได้ที่อยู่ได้ พบเพื่อนพบน้องบัว คิดถึงมากคิดถึงคิดถึงเพื่อนๆคิดถึงน้องบัวคิดถึงทุกคนที่นี่นะคะ จะอยู่ยาวไปจนกว่ายายบนจะเบื่อนั่นแหละ อืมถึงจะกลับบ้าน ก็อยากกินอะไรก็หากินอยากพักก็พักอยากนั่งริมเลอยากไปเที่ยวหาดไหนก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคน ยายบนเอาความสุขมาฝากนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย